ก็วันนี้เราจะมาทำตัวชิ้นวางเท้าเพิ่มเติมกันต่อนะครับ หลังจากที่เราได้เคยทำชิ้นวางเท้าไปเมื่อตั้งแต่บทแรกๆแล้วนะครับ จะเป็นการทำแบบทำเป็นลายคล้ายๆลายแบบกันลื่นของตัวชิ้นวางเท้านะครับ เริ่มต้นก็คราวนี้เราใช้คำสั่ง Open ครับ เปิดงานชิ้นวางเท้าขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มาเลือกเลือก plane เนี่ยนะครับ แล้วก็เลือก Sketch เพิ่มนะครับ ขอเปลี่ยนมุมมองนะครับ จากนั้นเรามาเลือกสี่เหลี่ยมครับ ขอใช้ Center Line เพิ่มนะครับ เพื่อทำการกำหนดขนาดจะได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นใช้ Smart Dimension ครับก็กำหนดขนาดมาเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นสั่ง extrude cut ครับ อยู่ที่หนึ่งมิลลิเมตรครับ ตอบถูกครับ ก็จะได้เป็นพื้นยุบลงไปแบบนี้นะครับ ใช้ reference geometry เลือก axis เพิ่มนะครับ เพื่อทำการกำหนดเป็นแบบ two point นะครับ เลือกจุดนี้ครับ เป็นกึ่งกลางของด้านหน้ากับด้านหลังครับ เพื่อกำหนดแกนขึ้นมาใหม่ครับ หลังจากนั้นใช้คำสั่ง linear pattern ครับ ตัวนี้เลือกเป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นขอบ direction หนึ่งนี่เป็นเอ่อเป็นด้านหน้านะครับ ตัวนี้ตั้งค่าตามในหนังสือที่กำหนดมาครับ เจ็ดจุดสอง กับ สิบ ครับ ส่วนตัว direction ที่สองนะครับ เลือกเป็นใช้ตัวนี้เป็นแกนอ้างอิงครับ ตัวแกนที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ตัวนี้เป็น สิบสองจุดห้า กับ แปด ครับ แล้วก็เลือก feature to pattern นะครับ เลือกเป็นไอตัวที่เราได้ทำการ extrude cut ไว้นะครับ เรียบร้อยครับ ตอบถูกครับ เดี๋ยวก่อนครับ ขอแก้ไขครับ เรามาเลือกตัว instance to skip ก่อนนะครับ เราเลือก คือบางส่วนเนี่ยเราเราจะไม่ทำการให้มันคัดออกไปนะครับ เราก็เอาออกโดยการคลิกที่วงกลมสีชมพูเนี่ยนะครับ รวมหมดคือ สิบหก บล็อกนะครับ ที่เราจะไม่ให้มันคัด ไม่ไม่ทำการ copy pattern นะครับ เรียบร้อยครับ ตอบถูกครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเรามาเลือก plane กันใหม่ครับ เลือกเลือก plane นะครับ เลือกตัว reference plane เป็นตัวนี้นะครับสองอัน เรียบร้อยตอบถูกเลยครับ หลังจากนั้นมาทำการวาดเพิ่มครับ เลือก plane เลือก sketch เพิ่มครับ ขอใช้ center line นะครับ คือ center line เนี่ยเป็นอะไรที่จะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เวลาใช้ทำเพื่ออ้างอิงจุดใดๆนะครับ เหมือนกับอย่างเงี้ยนะครับ เลือกแทรก center rectangle ครับ หลังจากนั้นกำหนดขนาดด้วย Smart Dimension อย่างเก่านะครับ ตอบถูกครับ เลือก extrude ครับ ใช้ depth นี่สามมิลลิเมตรครับ ตัวนี้เราเลือกเป็น surface นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จะได้ extrude เลือกตัวนี้ออกมาเป็น surface face or plane นะครับ มันก็จะแทนที่จะมันจะยื่นสามมิลลิเมตรจากที่เราเลือกออกมาจาก plane นะครับ มันก็จะยื่นออกจาก surface แทน ตอบถูกครับ หลังจากนั้นเราใช้ fillet ด้วย radius หนึ่งมิลลิเมตรครับ เรียบร้อยครับ สั่งเป็น mirror นะครับ linear pattern เป็น mirror นะครับ ตัว plane ที่จะ mirror เนี่ยเป็นตัวนี้นะครับ หลังจากนั้น face ที่ mirror ก็จะเป็นตัวนี้ทั้งหมด สองอันนะครับ แล้วก็ body to mirror ครับ เลือกตัวนี้ครับ หลังจากจะเห็นว่าด้านนี้ก็จะได้ออกมาเหมือนกัน ตอบถูกครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เหมือนกัน สุดท้ายเป็นการ fillet ครับ ตัวนี้ใช้หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ เออไม่ใช่ขอแก้ไขครับเป็นสองมิลลิเมตรครับ เลือก fillet ทุกๆขอบนะครับ ทำให้แน่ใจว่าเราได้ทำการเลือกแล้วครบทุกขอบนะครับ เราก็ตอบถูกครับ ก็จะได้ fillet ออกมาครบทุกขอบนะครับ ได้ fillet แล้วครบเรียบร้อยทุกขอบครับ แล้วสุดท้ายเป็นการเติมสีสักเล็กน้อยนะครับ เอาสีให้มันใกล้เคียงกันดีกว่านะครับ ตอบถูกครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ